สวัสดีครับ ก็มาตามเบิ่ง EP ที่ 11 เนาะครับ EP ที่ 11 ของการเลี้ยงยอดองุ่นนะครับ ยอดองุ่นที่เลี้ยงมาในฝั่งของหลังจากที่ตัดยอดนะครับ ตัดยอด กิ่งเคนของเขานะครับ ตัดยอดกิ่งเคนเพื่อจะเลี้ยงกิ่งอาร์มออกไปแต่ละฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ฝั่งทางนี้บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด แต่ว่าก็ค่อยๆเลี้ยงไปนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนี่นะครับ กิ่งอาร์มก็เดินดีอยู่ครับ เดินดีนะครับ แต่มีสับวางกันแน่นะครับ สับวางแน่ ก็ค่อยๆเลี้ยงกันไปนะครับ นี่ครับ ยอดกิ่งเคนนี่ผมตัดไปแล้วเด้ครับนี่ ตัดไปแล้วนี่ เพื่อที่จะเลี้ยงกิ่งอาร์มกิ่งนี้ออกไปนะครับ ก็แตกเร็วคือกันนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อาหารมาดีครับ อาหารมาสมบูรณ์ดีนะครับ กิ่งทางนี้ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปัญหาก็คือว่ากิ่งนะครับ กิ่งของเขาเนี่ย ผมเลี้ยงแตกออกมาให้มันเป็นสองกิ่งซ้ายขวานะครับ คืองามหนังสติ๊กนี่แหละนะครับ แต่ว่ากิ่งออกไปทางขวานี่นะครับ เขาดูดน้ำเลี้ยงได้ดีนะครับ ดูดสารอาหารได้ดีนะครับ เขาก็เลี้ยงกิ่งอาร์มได้ แตกซ้ายขวาได้ ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ในส่วนของกิ่งฝั่งซ้ายนะครับ กิ่งฝั่งซ้ายก็เลี้ยงได้ดีอยู่ครับนี่ ในส่วนนี้ที่แตกออกมาก็สม่ำเสมออยู่นะครับ แต่ว่าอาหารเนี่ยบ่ค่อย คันแบ่งเป็น 100% ก็สิมาทางนี้ประมาณ 40 นะครับ แล้วก็สิถูกดูดไปทางนี้ 60 นะครับ ก็คือการดูดน้ำเลี้ยงของกิ่งซ้ายกิ่งขวาเนี่ย มันบ่สม่ำเสมอกันนะครับ เบื้องต้นก็สิบำรุงนะครับ บำรุงปุ๋ยในด้านของตัวหน้านะครับ บำรุงปุ๋ยตัวหน้าให้ตัวหน้าก็คือหยังนะครับ 27 77 หรือว่า 25 77 เด้อพี่น้อง ก็เป็นปุ๋ยบำรุงใบบำรุงยอดนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงยอด เลี้ยงใบให้เขาเจริญเติบโตให้มันทันกันนะครับ ก็เป็นปุ๋ยตัวหน้าที่หลายกว่านะครับ คันผู้ใดบ่มีก็สูตรเสมอก็ได้ครับ ผู้ใดบ่มีหายากนะครับ ปุ๋ยสูตร 25 หรือ 27 ตัวหน้านะครับ หายากก็แนะนำให้เป็นสูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอก็ 15 15 15 16 16 นะครับพี่น้อง ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้นะครับ ก็มีปัญหาอยู่เรื่อยๆแหล้วครับ การปลูกองุ่นที่บ่มีโรงเรือนนะครับผม สำหรับ EP ที่ 11 นี่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่รับชม ครับผม